ไปใส่บาตรที่วัดกันฮะ รอคุณแม่ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้ว ศาลาวัดนะฮะ พ่อแม่พี่น้องเขาก็จอดรถ ข้างๆของศาลาวัดนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมแผนกล้องให้ดู นี่หน้าวัดอยู่ฝั่งโน้นฮะ ทิศตะวันตกแล้วก็มีทิศตะวันออกฝั่งนี้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย โอ้ยตอนนี้คุณแม่กำลังใส่บาตรอยู่นะ นี่คือคุณแม่นะคุณแม่กำลังใส่บาตรอยู่ เออมีพระ หลายรูปอยู่นะฮะ พระหลายองค์
ถ้าเราไม่คิดอะไรมากเนี่ยมันก็แป๊บเดียวนะวันหนึ่ง ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่สำหรับคนที่มีความทุกข์ วันหนึ่งเนี่ยกว่าจะค่ำกว่าจะหมดเวลาได้เนี่ยใช้เวลานาน ซ้ำหนึ่งโยกกว่าจะค่ำได้เนี่ย ต้องคิดทนทุกข์ทรมานนะ
สาธุสาธุสาธุกาสปาโตพุทเตสุขันเจ้าหันจะธรรมเทศนัง ยาจามาตติทุติยม
สุหนเตตังสุขโนสุโมหนตังจะสุเยนปรมจาเรสุปตังขินังกายกรรม วาจากรรมังปะทังขินังปะทังขินังมโนกรรมปะเนเจนแตปะทังขินังปะทังขินานิกันตวานาปันตันเต ปันทังขิเนสัพเพพุทธังภลังปัตตังปัน กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังปันธามิสัพพะโสภวโตสัมปมังคลัง ปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสตาสุนภวันโตเตภวตุสัมปมังคลังรังโตสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทาสุนภวันโตเตภวตุสัมปมังคลังรัง ตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเว นะสัทธาสุเต ภวันตุเต ไหว้พระพร้อมกัน
ตอนนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยนะครับ ชาวบ้านก็กำลังจะแห่กลับบ้านกันนะครับกำลังจะเดินทางกันกลับบ้าน อ่า จะมีภัตตาหาร เรียบร้อยหมดแล้วครับใครมาทำบุญก็ได้บุญนะครับใครไม่เข้าวัดไม่ทำบุญก็ไม่ได้บุญนะครับผม
บายโยมเรือบายยอโตหน้าแถวแถว หาดวงแก มาซื้อเอาแกด้วย
นี่นะ กลับแล้วนะครับตอนนี้ไหว้พระทำบุญเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว กลับ แล้วจะมีน้ำ น้ำที่ต้องมารดต้นไม้ ทิศส่วนกุศลนะครับ นี่เห็นไหม เป็นการ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร
บายกยอโตเลยโยมบายตามเจริญยอโตเตียออมกบานบาย
ทั้งหลายนะครับ ตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็กำลังเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วครับ
เออบายเจริญยอโตเลย
เสร็จพิธีทางวัดแล้ว
ตุกอ้อยวัดบันมวยบาทสี่บาทก็บาท
ลอยครับผม